ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้น้องทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของนาอบนะคะนาอบบอกว่าเลขฝากนะคะ เลขฝากเลขธูปนะคะ คนข้างบ้านเพิ่นเอามาฝากให้ FC นะคะ เขามาสี่งวดซ้อนนะคะงวดที่ผ่านมานี่ให้หนึ่งสี่เก้านะคะ เลขออกเก้าสี่ล่างนะคะสำหรับงวดนี้ให้มาแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ
หล้าบ่เอาชื่อเก่าเด้อหล้าสิเอาชื่อภูผา
อ๋อผู้ผู้ที่ได้แล้วบ่จ้ะอืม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 
อ๋อ
มันมาบอกเลย
ลูกเจ้าคนนั้นอันอาอายุอายุเท่าใด
เจ้าท้องไปตอนฝันน่ะ
ท้องแล้ว
ก่อนนะโอบ
เออ
ได้เจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วสิบ
อืมจ้ะจ้ะ
เท่าใดโอบ
สาม
ตอนที่ตายสิบสามปี เรามาเข้าฝันขันมาเกิดใหม่บ่ให้ซื้อนี่บ่ให้ซื้อเก่า
บ่ให้ชื่อเก่าว่าหล้าสิเอาชื่อภูผาเด้อว่าซั้น
เออ
อื
เพิ่นน่ะเอ้ย
ม แต่ว่าแปลกเนาะตอนนั้นเพิ่นผิวดำเด้
อืม
บัดเพิ่นออกมาเป็นผู้นี้เพิ่นคือขาววะ
อ๋อก็สิเบื่อแล้ว
คนละสี
ก็หลาย
อืม
ผิวเลยบัดนี้
คน
มันสิอายุยืนเนาะ
ห่าลางคนก็
แล้วว่าเพิ่นน่ะ
ขวัญ
อืมคือเป็นตา
ขวัญเนาะ
อืม
อาจสิขวัญ
อืม
ผัวข่อยตอนข่อยท้องได้หาเดือนบักผู้พามาแล้วเพิ่นว่าคลอดออกมาเป็นแม่ยิงผู้ผู้สองมาบักผู้พาอีกแล้วคลอดไปอันนั้นไปไปอัลตราซาวด์หมอว่าห้าห้าสิบห้าสิบน่าจะเป็นผู้หญิงเฮ้ยห้าสิบห้าสิบเป็นผู้ชายเพิ่นว่า
หลายขวัญ
เพิ่นน่ะเข้าข้างเจ้าของ
บัดมาได้คลอดออกมาเป็นผู้หญิงอุ้ยหมาสิแมวผู้พาก็บ่ได้เกิดดอก
บางทีมันก็บ่ได้คือความคิดเน
เราอยากได้ผู้ชายเออ
มันบ่ได้คือความคิด
าะ
ไม่
อันเลขธูปอัน คนคนข้างบ้านเสียมาฝากนี่เพิ่นถือมาจักงวดแล้วนะอบ
โอ๊ย ถูกหลายงวดอยู่
เพิ่นไปจุดอยู่ไสคือแม่นคักแต่ภูมิ
จุดอยู่ เรือนเพิ่นนั่นล่ะ
จุดธูปอยู่เรือน
จ้ะ
แต่ละงวดนี่จุดครั้งเดียวจบ
จ้ะ
หรือว่าจุดเอ่อศีลแรกแล้วก็ศีลสอง
ธูปเดียว ศีลจุดแต่ศีลใหญ่อย่างเดียว
อ๋อจนตัดสินใหญ่
อ๋อเออธูปอิหยังคือแม่นคักอะ
อืมก็จะไปซื้อใส่หูถูก
ธูปเป็นวงกลมที่มีตัวเลขนั่นแหม
ก็จะไปบูชาใช่ไหม เออ
ธูปเป็นวงกลมที่มีตัวเลขนั่นแหม จักบูชามาแต่ไสล่ะ
เอ้าบ่เคยเห็นเป็นแบบใด
อืม เป็นเป็นแบบใดจ้ะมันมันวงกลมยี่คือนี่บ่ยี่คือ
เป็นคือ อั่น ฝา อั่น เขาเอิ้นฝาเอ็มร้อยบ่ แล้วก็มีเทียนแล้วเราจุดจุดจุดมันสิเป็นตัวเลขขึ้นมาสีแดงแดง
อืม
อืมบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นเนาะเราก็เคยมีแต่ธูปธรรมดา
ถามเพิ่นบ่เพิ่นสั่งมาแต่ไส
บ่ บ่ถาม
ถามแต่เลขนำเพิ่นอย่างเดียว
ถามแต่เลขแต่ว่าเลาบ่ถาม
งวดว่างหั้น
บ่โอ้
มันแพง
บ่ถามดอกเลาเว้าสู่ฟัง
เบิ่งคนน้อยหยอกเด้อ
เฮ้ยจ้าอืม
อั่นอ๋อเพิ่นฝากเอามาลง แล้วงวดว่างหั้นเข้าหยังเลขธูป
เก้าสี่
เข้า 94
อ่า
ขาดเงินอีกสี่พันพอสองแสน
อืม
มาบอกอีเด้อคำเขางวดนี่เด้อว่าลูกพี่เราอยู่ลืมให้ก็ต้องไปหาดิ
เลาบ่ เลาบ่ อั่น ให้สัมภาษณ์
เลาบ่ให้ออก
อ๋อเราไปออกว่ะ
เลาฝากน้าอบมา เธอต้องรับมุกให้มันทันฝากเอามาลงช่อง
เออ โอ้ได้ได้ได้เออได้ได้ได้ เออเข้าใจแล้วโอ้เข้าใจครับเข้าใจครับ
นั่นว่าคนน้อยยังรู้เรื่องเลย เลาฝากมาให้ลงนี่ก็โอเคแล้ว
อืมอืมอืมจ้าจ้า คือว่าถึงสิเขาคือยังไงเขาก็ให้ฝากผู้นี้มาผ่านผู้นี้
บ่อย่าไปบุกฮอดบ้านเพิ่นเถาะมันสิยาก
จ้ะ
แม่น
จ้ะโอ้ป้าขาด
งวดว่างหั้นเลขสามตัวเป็นตัวใด
โอ้ ลืม อิหยังวะ จัก จำบ่ได้
มัน 094หรือ694
จำได้แต่
อืม
หนึ่ง เออ หนึ่งเก้าสี่
194มันเลย
จ้ะ
อ๋อ
ออก 94แล้วงวดนี้
จ้ะ หนึ่งเก้าสี่
ป้าขาดสองพันได้สองแสน
เพิ่นได้ตัวใดมา
งวดนี้ได้
พุ่น
อั่น แปดสามสี่
แปดสามสี่เลขธูปเพิ่นนี่เข้าทุกงวดบ่
เข้าทุกงวด
บ่หลุดจักงวดเลยบ่
จุดมาสี่งวดก็เข้าสี่งวด
อ๋อเพิ่นหากะจุดเนาะว่า
จุด
จ้ะ
ง่ายๆเพิ่นหากะเริ่มเริ่มอืม
ได้สี่งวด
สี่งวดห้างวดนี่ล่ะ
อืมจ้ะ
งวดนี้งวดที่ห้าอาดคือสิเฮงแท้คือสิปังแท้เลข
จำบ่ได้
เอาส่วงดวงคนขึ้นก็ขึ้นนี่เด้
ธูป
แม่น
อ
หกงวดซ้อนเพิ่นก็ยังผ่านมาแล้วเนาะ
ืม เข้ามา เข้ามาสี่งวด เอาเขียนไว้นำ
ลุ้นเราก็มาลุ้นกันเนาะงวดที่ห้านี่เป็นจั่งใด
งวดนี้งวดที่ห้า
อืม
ให้ FC ส่งมาแล้วตัดในนี้แม่นบ่น่ะ
ตัดในหั้นเลยจ้ะ
แปดสามแปดสี่สามสี่ส่วนมากนี่เพิ่นสิเน้น เน้น เน้นคู่ท้ายรึคู่หน้าเลขธูปเพิ่นน่ะ
คู่ท้าย
ผู้ชาย
งวดว่างหั้นก็เน้น
อืม
สี่เก้า
อืม
ส่ำพอเพิ่นได้หลายเนาะอืมเน้นคู่ท้าย
แม่นจ้ะ ถูกในถูก
ผู้ชายเด้อพี่น้อง
แต่ว่า
ถูกบาทละร้อยพร้อมเดะ
เอาเอา
อืมอ๋อเพิ่นซื้อเป็นเลขอันในเว็บเนาะจ้ะเนาะซื้อในเว็บ
อือในเว็บบาทละร้อยกับบาทเก้าสิบ
เอาเอาแบบ เอาแบบแบบแบบบ่พลาดคือให้ซื้อทุกคู่
ทุกโค
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเน้นคู่ท้าย
อืม
จ้ะ
ฟังเด้อพี่น้องฟังเบิ่งเลขธูปธูปแนวใดธูปวงกลมนี่ข้อยก็บ่เคยเห็นเด้อนี่
วงกลมแล้วเพิ่นออกเป็นออกเป็นเป็นหนังสือตัวแดงๆค่ะ
จุด จุดพอมันเทียนมันละลายก็เป็นรูปเป็นเลขสีแดงขึ้นืมา
อ ม
อืม
คันหมู่ข้อยอยากมาหาเจ้าต้องมาหลังวันศีลใหญ่จั่งสิได้เลขธูปนำ
อืม
จ้ะ
จั่งสิอืมสรุปเด้อพี่น้องเลขหน้าอบเพื่อนเพิ่นฝากมาเขาเอิ้นเลขฝากเนาะ
อืม
เลขฝาก
ลูกเคยข้อยเด้บ่กำข้าวสารบ่ฮึฮึ
พู้นน่ะ แม่เฒ่ามาหม้องเดียวสิเอาหลายคลิป
นั่นน่ะ ว้ายแม่เฒ่าจะไปกับไปโรงหมอได้มื้ออื่นนี่แหละโรงบาลนี่ได้มื้ออื่นนี่
เขาไปโรงบาล
อ้าว
อืม
แต่จุดธูปเลขลาวก็บ่เข้าอยู่
สรุปนะ น้าโอเพิ่นบอกว่าเลขฝากเพื่อนเพิ่นฝากมาให้ FC นะคะ เป็นเลขธูปเข้ามา4งวดซ้อนนะคะ งวดที่ผ่านมานี่เป็น1 194หรือ149ก่อนนะ
หนึ่งสี่เก้า
149นะคะสำหรับงวดนี้เป็น834นะคะเพิ่นบอกว่าจะให้เน้นคู่ท้ายนะคะ แต่ว่าต้องตัดทุกคู่ 83 84 34 เน้นคู่ท้ายคือ 34 ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นเลขฝากมาเด้อค่ะ เจ้าของเพิ่นบ่ให้ไปถ่ายทำเพิ่นฝากมาลงนะคะนะคะ เป็นเลขธูปนะคะ ธูปเป็นวงกลมธูปสีแดงนนทิยาก็บ่เคยเห็นอ้าวคนน้อยคนน้อยจามแล้วเว้ย
ไว้ อือฮึแต่สั่งน้อยประจำนะ
กินนมเก่งบ่
พูนผู้สาวมาหาอะไรผู้บ่าวพู้นน่ะเช้ามาแล้วนะเช้ามาหานะว่ายิ้มยิ้มมันเจ้าชู้หน่อยๆนี่
กินเก่งอยู่
อืม
มันเจ้าสาวมาหาพู้น
บักหลาบักหลาอย่าปีนหน้าต่างไปเที่ยวอีกเด้อ
บ่ดอกครับ
อืมอยู่ยืนจะ80กูจั่งไปอีกบัดนี้
ให้แม่ไปก่อนก็พ่อไปก่อน
อืมเนาะ
อ้ายเพิ่นน่ะแม่เพิ่นกับพ่อเพิ่นนอนเฝ้าหน้าห้องว่าลูกบ่หนีเที่ยวว่าซั้นที่ไหนได้ลูกเพิ่นปีนออกหน้าต่างไปเที่ยวเนาะนั่นล่ะก็เลยได้เสีย
อืม
เสียแล้วได้มาเกิดเป็นผู้นี้
อืม
อืมว่ามันเลขสิเข้าเดะอยู่ดีๆก็มีคนเอาเงินมาให้
แล้วก็มีคนเอาเงินมาให้
เข้าเดะนี่เลขนี่
เก้าร้อย
พันหนึ่งพอดีกับอันเก่าร้อยหนึ่ง
เอ้ยอันเท่าไหร่
จ้ะ กับอันเก่าร้อยหนึ่ง
อันเก้า
จ้ะ
เก้ามีบ่
ยายหมานยายหมานใจละร้อยหนึ่งยังร้อยหนึ่ง
แม่นบ่
จ้ะแม่น
ไหวไหว
ไปเนี่ยจัง
นอนไป ตอนนี้นอนไปคนน้อย
หาแจจังเงินเรียก
หัวแต่ตื่นเดะนี่
โอ้แต่ตื่นนอนมื้อละจักรอบ
อืม
ห่วงเดี๋ยวนี้นอนมื้อละสองรอบแล้ว
หาแจจังเงินเรียก
อืมอือๆ
แต่กี้สามอยู่เดี๋ยวนี้ห่วงเล่น
ไหวเริ่มใหญ่เริ่มใหญ่ไปแห้ง
เฮ็ดเฮ็ดหมันไปนี่แล้ว
บ่
หักแล้ว
บ่ทันเฮ็ดหมันถ้า
ทันเฮ็ดหมัน
ถ้าเอาผู้หญิงผู้หนึ่งบ่
ไปนเอามาเป็นหมู่กัน
จ้ะ
ที่แรกเขาก็ยังว่าจะเอาผู้เดียวเนาะสุดท้ายก็ยังเอาสองเป็นหมู่กัน
อืม โอ๊ยพาไปเที่ยว
คนน่ะโอ้ยคนดีใจอยู่คนมาหา
ไปเที่ยวสปริงเวย์ไปเล่นน้ำ
ไปเบิ่งไปเล่นซื่อซื่อ
เอ้า
คนมักเลาะ
มันมักหรอกอ๋ออยากไปเด้บ้านนี้เห็นยาย
แหม
ติดยายที่นี่
เพิ่นเฮ็ดคือนกสิเพิ่นเฮ็ดคือนกไอ้คือ
เราเคยเราแสดงว่าเราเคยไป
ไปอยู่เที่ย
นกสิบินนี่นะ
แสดงว่าเราเคยไปนำเลย
เห็นเห็นยายอยากไปนำยาย
เคยไป
อืมโอ้เห็นมือเห็นมือ
เพิ่นอยากไปเที่ยวบ่แม่นพ่อเพิ่นพาขี่รถโพดเพิ่นติดรถบ่
ติดติดจักรยานไฟฟ้า
โอ้ ยไปขี่รถบึ้นๆไปรถสีแดงๆไป
อืม ไปขี่รถจนดำเบิด
เอาดัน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 เออ ดันดันดัน
อ้าวสรุปคลิปนี้เป็นเลขธูปเด้อพี่น้องเลขธูปเพิ่นฝากมาลงเขามา4งวดซ้อน งวดนี้เป็นงวดที่ห้านะคะ ถ้าเขางวดที่ห้านี่จะมีแค่นี้เลขสามตัวเพิ่นจะจุดเฉพาะวันศีลใหญ่เป็นแปดสามสี่ตัดคู่หน้าสามแปดสามหัวท้ายแปดสี่ท้ายคือสามสี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นคู่ท้ายนะคะงวดที่ผ่านมาเป็นหนึ่งสี่เก้างวดนี้เป็นแปดสามสี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมีส่ำนี้จุดครั้งเดียวคลิปเดียวม้วนเดียวจบนะคะ
บ่มีความสุดท้ายเด้อพี่น้อง
ขอบคุณนาอบหลายๆเด้อค่ะ ที่หาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของนาอบนะคะ เลขฝากเลขธูปนะคะ บ้านเพิ่นมีพญานาคบ่
บ่บ่มีหยัง
บ่เพิ่นจุดภูมิซื่อๆนี่
จุดซื่อๆ
ใส่กระถางธูปใส่หยังไว้
บ่ใส่อิหยัง
อ้าว
ว่ายังไงวะเพิ่นน่ะ
จุดอั่นใส่ถ้วยข้าวธรรมดาคืออบนี่ดิ
อ๋อจุดเสถวย
อา
แล้วก็
เขา
มีอั่นพระองค์น้อยน้อยที่มานำกันกับธูป
อ๋อ
เลาก็สวดเลาก็จั่งจุด
อืม อืม
มันมีมันมีกระทามานำเนาะ
แสดงว่ามีคาถา
มีคาถามานำสวดแล้วก็จุด
ไว้เข้าซุงวดว่ามัน อั่นหยังเกาะ อั่น
งวดหนึ่งอั่นเลาให้ลูกจับมาให้ธูปจับลูกจับมาให้บ่เข้าซ้ำเลา
อ๋อเราเป็นคนจับ
อืม
จับเองแม่นแต่เขา
เองอ๋อ
อืม แสดงว่าเลาแรงเติบเนาะ
เฮงผู้นี้เฮงเฮง
อืม
ตัวเลขตลอดเทิงเขาใจ เขาซื้อเป็นพันใช่ไหมเจ้าของ
อืมเพิ่นซื้อหลาย
เจ้าของหยังร้อยสองร้อยก็หมดหลายแล้ว
เฮาก็หยอดเนาะอืมร้อยสองร้อย
อืม
แล้วเลขเพิ่นมันก็บ่หลายเนาะมันเป็นตะซื้ออ๋อ
โอ้ยบ่ได้ขายของเลี้ยงลูกอย่างเดียวติหนิ
ลูกอย่างเดียว
เอาแต่ก่อนขายยังบัดนี้
ขายผักขายเนื้อหมูขาย
ขาย หมดทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
ตลาด
รถเร่ไหม
น่ะ
อ๋อ รถเร่อ๋อ
จ้ะ
รถท่านนี่บ่
ของสดมีปลาหมึกมีกุ้ง
บ่รถรถคันจอดเรือนย่า
มีไก่มีหอยมีปู
อืม
วีโก้เรา
มีปลามีหมดทุกอย่าง
เอาไปขายตามบ้านแม่นบ่
ตามหมู่บ้าน
แม่น ขาย
เฉพาะเฉพาะตำบลนี้แล้วค่ะ
ลูก ลูก ลูกตายก็เลย
อืม
ลูกตายบัดนี้ก็เลย
มีกระจิตกระใจเนาะ
ทำใจบ่ทันได้ก็เลยทันได้ไปขายของ
เอาไปมาเซาได้
ไปสิไปขายของก็เลยมีลูก ก็เลยบ่ได้ไปก็เลยเซาเลย
อืม อืม
แหน่เดี๋ยวคน
ว่าแล้วว่าแต่เจ้าแต่ข้อยก็ฝันซื่อๆข้อยยังนอนบ่หลับเนาะ
ก็สิไปก็ว่าย้านคนถามว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด
เนาะแม่นๆมันตำ
มันก็ไห้มัน
เราเราเรา
มันตำเรา
ต่ำมันต่ำตึกเลยเดะคันถาม
เราทำใจบ่ได้เนาะ
แม่นๆจ้ะ
ผู้ใดก็รับบ่ได้ดอก
คือคือเขาว่าอายุหลายก็บ่ว่าเนาะพูดถึงว่าให้
ผู้ใด สิบสองสิบสามพอ
มันเพิ่ง
อืม
แยงนี่แหมพอใช้ได้
13 ปีไหม
พอใช้ได้ไหม
นี่แหม เห็นว่ามันมึนมันก็ใช้ได้อีก็เลยว่าจั่งซี้
แม่นๆจ้ะ อ้าวพู้นน่ะ
เดี๋ยวนี้มีคนน้อยก็สิเซาคิดฮอดแล้วเนาะ
อืม
ก็คิดฮอดคือเก่าอยู่
อืมมันก็มันแค่
มันก็มันมันก็แทนกันบ่ได้นะ
พอได้
แม่น
พูดถึงเนาะความฝันเราก็
แม่น
แต่ว่าเขาก็บอกอยู่ว่าเขามาเกิดเขาให้ใส่ชื่อว่าภูผา
จ้ะ
อืม
เขาตั้งมาตั้งชื่อให้น้องให้ให้ตัวเองพร้อม
แม่นเขามาเกิดนำพ่อนำแม่เขาคือเก่า
อืม จ้ะ
แต่ว่าเขาบ่ให้ใส่ชื่อเก่า
บ่ให้แม่ภูผาบ่เอาชื่อเก่าเด้อล่ะเอาชื่อภูผา
ไปแล้วบ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบาย
พูดน่ะบ๊ายบายก็เป็นได้
บ๊ายบายก็เป็น
บ๊ายบายก็เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ๊ย เด็กน้อยสอนได้เนาะ
เฮ้ยไปขี่รถไปดำกว่าเก่าบานนี้เจ้า
อ้าว ให้ FC ส่งมานำเด้อ
หลายๆเด้อค่ะ.